สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวกับเมนูวันหยุดของเฮานะเจ้าเนาะ วันนี้เฮาจะเยียะข้าวกั้นจิ้นกั๋นเน่อ อยากกิ๋นมาหลายวันละเจ้า นี่หนึ่งถ้วย อันนี้เฮาเอาไปกั้นกับอัน หยังก่อ จะไคร้ หมูบด นี่ อันนี้หอมขาว หรือกระเทียมของเฮานั่นเอง ปั่น เดี๋ยวเฮาจะเอาไปเจียว มันหมูกากหมูเจ้า ใบตอง แล้วก็ข้าว นี่ อันนี้เฮาหุงไว้เรียบร้อยละ ขั้นตอนต่อไปเฮาจะเอาหมูบดของเฮาไปคั่วกับกระเทียมกับน้ำมันหื้อมันกลิ่นหอมก่อน แล้วเสร็จแล้วเฮาถึงจะเอามาผสมข้าวกั๋นเน่อ นี่เจ้า อันนี้จะเป๋นหมูตี้เฮาไปคั่วเรียบร้อยแล้วนี่นะ นี่ ใส่น้ำมันนักหน้อยเนาะเจ้าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะเอาไปผสมกับข้าว มันจะได้แบบว่าบ่ติดกั๋นนี่นะ ว้า เนี่ยหมดเลย หมูตี้เฮาไปคั่วกับกระเทียมกับน้ำมันตะกี้นะเจ้า ใส่ลงไปเลย คลุกเคล้านิดหน่อย ใส่ลงไปเลย เดือดลงไป ตี้มันเป๋นก้อนๆ นี่เฮาก็บีบหื้อมันแหลวแหน้อยเนาะเจ้าเนาะ ใส่น้อยเดียวก่อน ถ้าใส่นักนี่มันจะแข็ง เลือดนักนี่นะเจ้า มันจะจับตั๋วกั๋นเป๋นก้อน แล้วก็เยียะหื้อข้าวกั้นจิ้นของเฮาแข็ง ใส่หมอกพอประมาณก็ปอ รสดีลงไป อูมามิ ซอส พริกไทย เยาะนักหน่อย คน นี่นะ เดี๋ยวเฮามาห่อใบตองกั๋น มาเจ้า เข้าสู่วิธีก๋านห่อข้าวกั้นจิ้น บ้านๆ ห่ออาจจะบ่งามเหมือนมืออาชีพเด้อ ป้อแม่ปี้น้องเหย เสร็จแล้วก็ใจ๊ไม้จิ้มฟันกรัดลงไป นี่ หนึ่งห่อ หนึ่งห่องามๆ นี่เจ้า ต๋อนนี้เฮาก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เฮาก็จะเอาข้าวกั้นจิ้นของเฮานี่ไปนึ่งนะเจ้า ตั้งอันน้ำละไว้หั้นละเจ้า เดือดละ เฮาเอาของเฮาเข้าไปนึ่งเลย กำนี้นะ นี่เจ้า ต๋อนนี้เฮารอข้าวกั้นจิ้นของเฮาสุกเนาะ เฮาก็จะมาทำกากหมูเนาะ กิ๋นกับอันข้าวกั้นจิ้นของเฮาเจ้า เจียวกากหมูหื้อมันหอมๆ หื้อมันใก้สุกแล้ว เดี๋ยวเฮาก็จะเอากระเทียมใส่ลงไปนี่นะ เหมาะเด้อ รับรอง อันนี้คือกากเจียวของเฮาเน่อ กากหมูเจียวกับหอมขาวนะเจ้าเนาะ แล้วก็มีพริกทอดตวย ผ่อนี้ เครื่องมันเน้นๆ เจ้า เหมาะๆ เลย นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเน่อ สำหรับเมนูข้าวกั้นจิ้นของเฮานี่เจ้า เหยาะกระเทียมเจียว หอมเจียว กากหมูเจียวลงไปเหีย แอมกับพริกน้อยๆ เหมาะๆ เลยนะเจ้าเนาะ เนี่ย ใผบ่ปอใส่ได้เจ้า กระเทียมเจียว กากเจียวของเฮาวันนี้เยียะไว้นักขนาดเลย สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า